ปะปะแลโอวาปะปะแลโอวาปะปะแลโอวาลูปะตือโอปุยปะปะแลโอวาปะปะแลโอวาปะปะแลโอวาลือเติ้ลไม่สวย แหยง หยก หยดฟาดี หยง หยก หยอก หยอง เอาใหม่เรื่อยๆๆๆมอ หมัก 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 ต่อไปเรียงทีละคน ทีละคนคนอื่นห้ามพูด เจคำนี้อ่านว่า หมัน ลูกปัดคำนี้อ่านว่า หอมออะนอ หมันไม่โท ฟาดี้คำนี้อ่านว่า เก่งมากเติ้ลคำนี้อ่านว่า หมาก เกิดคำนี้อ่านว่า เก่งมากอันอันคำนี้อ่านว่า เก่งมากมาริสาคำนี้อ่านว่า เก่งมาก ตั้งใจฟังและอ่านไปด้วย
อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัว ไม่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน มีอยู่สี่คำ อย่าอยู่อย่างยาจำเอาไว้มีอยู่สี่
อันนี้คุณตาสอนหรือยัง
อย่าอยู่อย่างยา
อ่า
อักษรน
เดี๋ยวรอบสองให้ร้องเองแล้วนะ
อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัว ไม่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน
ร้องได้ยัง อ่ะยังร้องอันนี้ร้องให้ร้องในใจก่อน
หอหีบนำอักษรแปดตัว ขิง แหวนหอหีบนำอักษรแปดตัว ดีมี อิงอักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจ ตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อักษรนำ
อักษรน
เด็กๆจำ
ำตัวนำสองตัว
หนึ่งออ่างสองหอหีบ
อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน
อยู่หน้าใคร
ไม่ออกเสียงมัน เริ่มร้องได้ยังอย่างคำว่าอยู่คำว่าอย่างคำว่าอยากถ้าเจอคำเหล่านี้ต้องสะกดอีกไหมคะ ไม่ต้องแล้วแต่หอนำจะนำตัวอักษรแค่กี่ตัวเท่านั้น หอนำเนี่ยมันไปนำอักษรกลางอักษรสูงหรืออักษรต่ำ ทำไมถึงต้องนำอักษรต่ำ เพราะมันเป็นไงนะมันไม่มีใครนะ เก่งมากอันนา เก่งนะช่วยชีวิตลูกกันอันนาบอกว่าเพราะมันไม่มีคู่มันเป็นโสด อย่างตัวอื่นอักษรต่ำพอคู่กับ ซอคู่กับ ยอ คอคู่กับ ฟอคู่กับ งอคู่กับ อ้าว งอมีคู่ไหมไม่มี ยอคู่กับ พยัญชนะตัวหยอมีไหม ไม่มี รอคู่กับ พยัญชนะรอมีไหมก็ไม่มี มอคู่กับ พยัญชนะหมอมีไหมไม่มีเราจึงต้องเอาอะไรมาช่วยหอหีบไหนช่วยกันคิดซิว่า8ตัว ที่ไม่มีคู่ อะไรนะงองูมีไหมเอ่ยงองู มอมา เฮ้ย อะไรนะวอแหวนเดี๋ยว วอแหวนวอแหวนวอแหวน อะไรนะ นอหนู รอเรือ รอลิง ยอยักษ์แล้วก็ ฮะ จอจานใช่ไหมคะจอจานเป็นอักษรอะไร กลาง ยอหญิงเก่งมากอ่ะ พยัญชนะที่เป็นโสดไม่มีคู่มีอยู่8ตัว ครูตาบอกว่ายกเว้นตัวหนึ่งคือนอนเนนใช่ไหมเพราะนอนเนนบวชแล้ว มีคู่ไม่ได้นอนเรียนไปบวชอ่ะเพราะฉะนั้นจะมี8ตัวคือจำให้ดี ยอมี2ยอ งอ มอ ลอ2รอ รอเรือกับรอริงเฮ้ยรอเรือรอลิงกับรอเรือนอหนูวอแหวนอ้าวฟัง ยอยักษ์อ่านว่า ยอหญิงอ่านว่า งองูอ่านว่า วอแหวนอ่านว่า มอม้าอ่านว่า นอหนูอ่านว่าใจเย็นสิอันนา ว้ายรอเรืออ่านว่าโอ้ย เสร็จปั๊บครูตันหาคู่ให้มันคนนี้มีเมียได้หลายคน มีเมีย8คน เหมือนเติ้ลเลย เอาหอหีบไปใส่ ยอกลายเป็น ยอกลายเป็น วอกลายเป็น งอกลายเป็น อันนาเสียงอันนาทำหมอตกเลย มอกลายเป็น นอกลายเป็น รอกลายเป็น รอกลายเป็น เฮ้ยเก่งมากตรงนี้ตัวเองหน่อย ทีนี้มา ได้16คำแล้วใช่ไหม เสร็จยัง เสร็จยังคะ อ่ะเสร็จแล้วนั่งลง เตรียมแล้วออกมา อ่านให้เพื่อนอ่านตามอ่านถึงนี้ อ่ะเพื่อนอ่านตามก่อน
หอมออาหมา หอมออีหมี หอมออัวกอหมวก หอรออาวหลาม
เก่งมากอ่ะเจ เจบอกว่าผมไม่ต้องสะกดเลยอาเจอ่านไป ตอนนี้คะแนนกลุ่มข้าวหอมกำลังตามขึ้นมาแต่ว่าเมย์ยังนำอยู่เพราะกลุ่มเมย์เสียงดัง ข้อ4 1 2 3กลุ่มเมย์ก็นำอีกแล้วข้อ5กลุ่มนี้ไม่ได้ยินเสียงเลย เดี๋ยวจะให้คะแนนกลุ่มเมย์เยอะๆข้อ5ข้อ5เดี๋ยว เรามองในใบตัวเองฟาดี้ยังเขียนอยู่จะช่วยเพื่อนอ่านได้ยังไง เตรียมอ่านข้อ5 1 2 3ข้อนี้กลุ่มข้าวหอมนำไปแล้ว ช่วย เพื่อนอ่านด้วยนะต่อไปข้อ6 1 2 3อันต้องอ่านจุดๆๆด้วยสิได้พร้อมกันอันเริ่มมีเสียงมาแล้วแต่อย่าลืมอ่านจุดๆกลุ่มอันเริ่มตามมาแล้วต่อไปมีชื่อเพื่อนเราด้วยข้อ7 1 2 3รอบนี้คะแนนเท่ากันต่อไปข้อ8แต่ไม่ได้ยินเสียงจูดกับเติ้ลเลยนะเนี่ยข้อ8 1 2 3เก่งมากไม่ต้องตะโกนแล้วคะแนนเท่ากันหมดเลยข้อ9 1 2 3ใครอ่านแคทอ อ่านว่าอะไร คอแอทอแคทเป็นชื่อคนอยอากออยากแคทอยากกินข้าวผัดจุดจุดจุดข้อสุดท้าย1 2 3
พี่ เก็บจุดจุดจุดบน พื้นดิน
ที่ก้มเก็บจุดจุดจุดบนพื้นดินอ่ะทีนี้ให้เด็กๆหาคำไปเติมโดยที่ข้อไหนยังไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งทำเข้าใจไหมลูก
เที่ยว
ทีละคนดีกว่าเนอะ
เกาะ ล้าน เขาชอบ ช่วยเหลือคน ยากจน
ต่อแถวลูก
ต้อง แก่น้องจนร้องไห้
อย่ามาขวางสิไปนั่งรอสิลูก
ย่า ป่ามีสีเขียวสด
เก่งมาก
ฉัน แหน
เหงียน
แขน คอดู ดาวบนท้องฟ้า
เก่ง
ไอย่ากินไก่ย่างกับข้าวเหนียว
เก่ง
แก้วไหว้คุณครู แคทอยากกินข้าวผัด แหนม
เก่ง
ที่ ก้มเก็บ บนพื้นดิน
เก่งมากพูดตามแถวก่อนอ่ะข้าวหอมอ่าน
คุณย่า เสื้อ ใส่เสื้อผ้า ไหม แขกสีแดง
ไปสีได้
คุณไม่ใช่ ลุงมีเหมาเรือ ไปเที่ยวเกาะล้าน เขาชอบช่วยเหลือคนยากจน
ใครอยากจน อยากหรือยาก
ยาก
ใครอยากจน ข้อ4
ต้องแหย่น้อง จนร้องไห้ ต้นหญ้าในป่ามีสีเขียวสด ฉัน แหงนดู ฉัน แหงนคอดูดาวบนท้องฟ้า
อย่าทำดังอย่างนี้ลูก
ไอด้าหยิบ ไก่ย่าง กับข้าวเหนียว แก้วไหว้คุณครู
น้องเมษาว่าต่อ
แคท อยากกินข้าวผัด แต่ พี่ก้มเก็บเหรียญบนพื้นดิน
รู้จักเลข3ไหม1 2มาที่3 1 2 3เฮ้ย อยากตอบเหลือเกิน อันนี้ใกล้วันวาเลนไทน์แล้ว1 2 1 2 3ต่อไปนี้ถ้าใครพูดก่อนเก็บ10 บาท1 2 3มีคำว่าดอกไหมคะไม่มีอย่าเดาคำเด็ดขาดต้องดูตามคำดีๆ อย่าเพิ่งพูดนะ1 2 3เก่งมาก อันนี้มีในข้อสอบเมื่อกี้ด้วย ทุเรียนมากจริง เจอย่าดูรูปภาพไม่เอา เดี๋ยว1 2 3ฟังไม่ออกเลยตะโกนแล้วฟังไม่ออกลูกพูดดีๆ เจอย่าดูรูปภาพต้องดูคำต้องดูคำลูก1 2 3หนอนไหมหนอนไหมเป็นตัวหนอนชนิดหนึ่งที่มันผลิตเส้นไหมได้ทุกเส้นไหมที่มันมีค่า มันจะปล่อยใยออกมาแล้วก็จะไปทำเป็นผ้าไหมได้เรียกว่าหนอนไหม อันนี้ครูตาลเป็นบ่อยมาก เป็นบ่อยมากเลยครูตาล1 2 3เอาแบบไม่ตะโกนเอาฟังออกให้ฟังออกเดี๋ยว1 2 3 ต่อไปกินกระดาษกินกระเป๋าทำไม ดูเห็นไหมเนี่ย อันนี้ทาวีชอบกิน หนึ่ง สอง สาม น้องใหม่ หงอยเหงา เหงา โอ้ย ชอบหลงเลยอะ อ่านดีก่อน ชอบดูลูก ชอบเดาสิ หนึ่ง สอง สาม นักเรียนพูดให้พร้อมกันเลย ฟังไม่ออก หนึ่ง สอง สาม อันนาพูดคนเดียวสิ หนึ่ง สอง เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม เก่งมาก เอาคำสุดท้าย ตั้งใจ หนึ่ง สอง สาม เก่งมาก